มาดูกันค่ะว่าพอแฟนเราไป มีมือที่สามแล้วเนี่ยเขาเปรียบเทียบระหว่างเรากับมือที่สามอย่างไรนะคะไพ่ใบนี้เราไพ่ใบนี้มือที่สามโอ้มือที่สามได้หกไม้เราได้ห้าดาบดังนั้นนะคะอันนี้เป็นคลิปสุ่มบอกก่อนนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้เมื่อเปรียบเทียบระหว่างเราแฟนเก่าเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบระหว่างเราแล้วก็มือที่สามเนี่ยดูเหมือนช่วงนี้เนี่ยเขายังรู้สึกดีกับมือที่สามนะคะคือเขาจะรู้สึกว่ามือสามทำอะไรก็ค่อยๆทำใจเย็นเนิบๆนะคะแล้วก็แบบว่ามีความเป็นเหมือนผู้นำนะคือคนก็ไม่ได้ว่าจะชอบคนเป็นผู้นำตลอดนะแต่เขารู้สึกว่าพึ่งพาได้อะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนขยันขันแข็งนะคะแล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นเช่นเข้ากับเพื่อนฝูงเขาอะไรได้ดีนะคะแต่พอเปรียบเทียบพอเรานะเขาจะรู้สึกว่าเราอะอีโก้สูงชอบแต่จะเอาชนะเอะอะโวยวายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาแต่ใจตัวเองอันนี้มันเป็นเอ่ออ่านตามไพ่นะคะอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้แต่ความที่ไพ่ของเรามันเป็นไพ่ดาบก็แสดงว่าอารมณ์ของเราอ่ะมันอาจจะแบบว่ารุนแรงเถียงเก่งแล้วก็ไม่ยอมแล้วก็แบบอยากรู้ต้องรู้ให้ได้เช่นถ้าเราข้องใจอะไรว่าเขาไปไหนมาอย่างเงี้ยสมมุติว่าระหว่างวันไม่ถามแต่ว่าพอตอนกลางคืนนึกได้ก็ถามจิกว่าไปไหนมาทำไมนู่นทำไมนี่อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นภาวะของเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราอะเอาแต่ใจแต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเก่งนะห้าดาบจริงๆอะมันเป็นไพ่ในแง่ที่มีความเป็นผู้นำสูงด้วยซ้ำนะคะต้องชนะต้องไม่ไม่ยอมใครทุกคนต้องเป็นผู้ตามฉันอันนี้แหละบางคนเขาก็จะไม่ชอบใช่ไหมคะเขาจะชอบความพูดไปเรื่อยๆเนิ่มๆมีความเป็นผู้นำแต่แบบว่าเออไม่ไม่มีอารมณ์ไม่ ไม่ใช่แบบว่าฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ออกแนวของคุณเนี่ยมันอาจจะฉุนเฉียวไปนิดนึงดังนั้นนะคะตอนนี้อาจจะเป็นช่วงใหม่อยู่เขาถึงคิดว่าเอ้ยตอนนี้มือที่สามมันเหมือนเอ้ยมีภาษีกว่าคุณนิดนึงคุณแบบชอบเอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาต้องกลายเป็นผู้ผู้ตามคุณได้ซ้ำคุณจะเอาอะไรคุณจะเอาให้ได้เขาต้องหงอยเดินไปทำให้อะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะดูกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ